แพทย์หญิงพจนีก่อรุ่งเรือง แพทย์อายุรศาสตร์โรคระบบทางเดินหายใจนะคะ เชี่ยวชาญด้านการทำหัตถการทางทรวงอก สำหรับงานโรคปอดกลุ่มงานอายุรศาสตร์ เรามีศักยภาพในการให้การวินิจฉัยและรักษาโรคระบบทางเดินหายใจผ่านการส่องกล้องหลอดลมนะคะ ในส่วนของการวินิจฉัย เรามีเทคโนโลยี แล้วก็อุปกรณ์ที่มีความทันสมัย แล้วก็ครบครันได้มาตรฐานในการวินิจฉัยโรคทำให้เราสามารถวินิจฉัยโรคได้รวดเร็วขึ้น โดยเฉพาะในปัจจุบันที่พบผู้ป่วยมะเร็งมากขึ้น การวินิจฉัยโรคได้เร็วขึ้นก็ย่อมทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่เร็วขึ้นตามมา รวมทั้งลดการผ่าตัดที่ไม่จำเป็นเพียงเพื่อการวินิจฉัย ในส่วนของการรักษาผ่านการส่องกล้อง ซึ่งส่วนใหญ่ก็พบในผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ นอกจากนั้นยังพบในผู้ป่วยโรคติดเชื้อหรือว่าการอักเสบบางอย่าง ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะมีอาการเหนื่อยจากหลอดลมตีบแคบหรือว่าอุดตันนะคะ การทำหัตถการไม่ว่าจะเป็นการถ่างขยายหลอดลม การทำลายเนื้องอกในหลอดลม หรือการใส่ท่อค้ำพยุงหลอดลม หัตถการเหล่านี้ทำให้ผู้ป่วยมีอาการที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เปลี่ยนคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความพร้อมในการเข้ารับการรักษาที่เฉพาะเจาะจงต่อไป อย่างเช่นผู้ป่วยมะเร็งก็จะได้รับการรักษาด้วยการให้เคมีบำบัดหรือว่าใช้รังสีนะคะ นอกจากนั้นในพื้นที่ของศูนย์หัตถการทางโรคระบบทางเดินหายใจของเรายังให้บริการทางด้านการตรวจสมรรถภาพปอด ซึ่งมีความจำเป็นในการที่จะวินิจฉัยนะคะ การประเมินผู้ป่วยก่อนการผ่าตัด รวมทั้งการติดตามการรักษา ซึ่งทำให้การดูแลผู้ป่วยของเราครบวงจรยิ่งขึ้น ในปัจจุบันพื้นที่รองรับการให้บริการแก่ผู้ป่วยไม่เพียงพอ แม้ว่าเราจะพยายามเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยในแต่ละวันแล้วก็ตาม ดังนั้นการที่มีศูนย์หัตถการโรคระบบทางเดินหายใจในอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลราชวิถี จะทำให้เราสามารถรองรับผู้ป่วยที่เข้ารับการบริการได้เพียงพอยิ่งขึ้น รวดเร็ว รวมทั้งพัฒนาศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนั้นในด้านของการเรียนการสอน การถ่ายทอดองค์ความรู้รวมถึงการต่อยอดสู่งานวิจัย ย่อมพัฒนาศักยภาพบุคลากรในด้านนี้เพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจต่อไปค่ะ